สาติ ได้ยินว่า เธอมีทิฏฐิอันชั่วเห็นปานนี้เกิดขึ้นว่า เราย่อมรู้ทั่วถึงธรรม ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่า วิญญาณนี้นั่นแหละ ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไป หาใช่สิ่งอื่นไม่ ดังนี้จริงหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ ย่อมรู้ทั่วถึงธรรม ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่า วิญญาณนี้แหละ ย่อมแล่นไป ย่อมท่องเที่ยวไป หาใช่สิ่งอื่นไม่ ดังนี้จริง สาติ วิญญาณนั้นเป็นอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สภาวะที่พูดได้ รับรู้ได้ ย่อมเสวยวิบากของกรรมทั้งหลาย ทั้งส่วนดี ทั้งส่วนชั่วในที่นั้นๆ นั่นเป็นวิญญาณ โมฆบุรุษ เธอรู้ทั่วถึงธรรมอย่างนี้ ที่เราแสดงแล้วแก่ใครเล่า โมฆบุรุษ วิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม สิ่งที่อาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้น เราได้กล่าวแล้วโดยอเนกปริยาย ถ้าเว้นจากปัจจัยแล้ว ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณย่อมไม่มี ดังนี้ไม่ใช่หรือ โมฆบุรุษ ก็เมื่อเป็นดังนั้น เธอกล่าวตู่เราด้วย ขุดตนเสียด้วย จะประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วย เพราะทิฏฐิที่ตนถือชั่วแล้ว โมฆบุรุษ ก็ความเห็นนั้นของเธอ จักเป็นไปเพื่อความทุกข์ ไม่เกื้อกูลแก่เธอ ตลอดกาลนาน ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ ว่าอย่างไร ภิกษุสาติเกวัตบุตรนี้ จะเป็นผู้ทำความเจริญในธรรมวินัยนี้ ได้บ้างหรือไม่ ข้อนี้จะมีได้อย่างไร ข้อนี้ มีไม่ได้เลย พระเจ้าข้า เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลอย่างนี้แล้ว ภิกษุสาติเกวัตบุตรนั่งนิ่งเก้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซาไม่มีปฏิภาณ พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นดังนั้นแล้ว ได้ตรัสว่า โมฆะบุรุษ เธอจะปรากฏด้วยทิฏฐิอันชั่วนั้นของตนเอง เราจักสอบถามภิกษุทั้งหลายในที่นี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ ย่อมรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงแล้ว เหมือนสาติภิกษุ กล่าวตู่เราด้วย ขุดตนเสียด้วย จะประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วย เพราะทิฏฐิที่ตนถือชั่วแล้ว ดังนี้ใช่ไหม ข้อนี้ไม่มีเลย พระเจ้าข้า เพราะวิญญาณอาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้น พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วแก่พวกข้าพระองค์โดยอเนกปริยาย ถ้าเว้นจากปัจจัยแล้ว ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ย่อมไม่มี ภิกษุทั้งหลาย ดีละ พวกเธอ รู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงอย่างนี้ถูกแล้ว ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณอาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้น เราได้กล่าวแล้วโดยอเนกปริยาย ถ้าเว้นจากปัจจัยแล้ว ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ไม่ได้มี ก็แต่ภิกษุสาติเกวัตบุตรนี กล่าวตู่เราด้วย ขุดตนเสียด้วย จะประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วย เพราะทิฏฐิที่ตนถือชั่วแล้ว ความเห็นนั้นของโมฆะบุรุษนั้น จักเป็นไปเพื่อความทุกข์ ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณอาศัยปัจจัยใดๆเกิดขึ้น ก็ถึงความนับด้วยปัจจัยนั้นๆวิญญาณอาศัยจักษุและรูปทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่า จักษุวิญญาณ วิญญาณอาศัยโสตะและเสียงทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่า โสตวิญญาณ วิญญาณอาศัยฆานะและกลิ่นทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่า ฆานวิญญาณ วิญญาณอาศัยชิวหาและรสทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่า ชิวหาวิญญาณ วิญญาณอาศัยกายและโผฏฐัพพะทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่า กายวิญญาณ วิญญาณอาศัยมโนและธรรมทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่า มโนวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนไฟ อาศัยเชื้อใดๆติดขึ้น ก็ถึงความนับด้วยเชื้อนั้นๆไฟอาศัยไม้ติดขึ้น ก็ถึงความนับว่าไฟไม้ ไฟ อาศัยป่าติดขึ้น ก็ถึงความนับว่า ไฟป่า ไฟ อาศัยหญ้าติดขึ้น ก็ถึงความนับว่า ไฟหญ้า ไฟ อาศัยมูลโคติดขึ้น ก็ถึงความนับว่าไฟ มูลโค ไฟ อาศัยแกลบติดขึ้น ก็ถึงความนับว่า ไฟแกลบ ไฟ อาศัยหยักเยื่อติดขึ้น ก็ถึงความนับว่า ไฟหยักเยื่อ ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน วิญญาณอาศัยปัจจัยใดๆเกิดขึ้น ก็ถึงความนับด้วยปัจจัยนั้นๆวิญญาณอาศัยจักษุและรูปทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่า จักษุวิญญาณ วิญญาณอาศัยโสตะและเสียงทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่า โสตวิญญาณ วิญญาณอาศัยฆานะ และกลิ่นทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่า ฆานวิญญาณ วิญญาณอาศัยชิวหาและรสทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่า ชิวหาวิญญาณ วิญญาณอาศัยกายและโผฏฐัพพะทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่า กายวิญญาณ วิญญาณอาศัยมโนและธรรมทั้งหลายเกิดขึ้น ก็ถึงความนับว่า มโนวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย ย่อมเห็นความเกิดขึ้นของสิ่งนี้หรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายย่อมเห็นว่า สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะอาหาร อย่างนั้นใช่ไหม เห็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายย่อมเห็นว่า สิ่งนั้น มีความดับเป็นธรรมดา เพราะความดับแห่งอาหาร อย่างนั้นใช่ไหม เห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ความสงสัย และความเคลือบแคลงย่อมเกิดขึ้นว่า สิ่งนี้มีอยู่หรือไม่มี อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ความสงสัย และความเคลือบแคลงย่อมเกิดขึ้นว่า สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะอาหาร อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ความสงสัย และความเคลือบแคลงย่อมเกิดขึ้นว่า สิ่งนั้น มีความดับเป็นธรรมดา เพราะความดับแห่งอาหาร อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย บุคคล เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว ย่อมละความสงสัยที่เกิดขึ้นเสียได้ อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย บุคคล เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงว่า สิ่งนั้น เกิดขึ้นเพราะอาหาร ย่อมละความสงสัยที่เกิดขึ้นเสียได้ อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย บุคคล เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า สิ่งนั้น มีความดับเป็นธรรมดา เพราะความดับแห่งอาหาร ย่อมละความสงสัยที่เกิดขึ้นเสียได้ อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย หมดความสงสัยในข้อที่ว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายหมดความสงสัยในข้อที่ว่า สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะอาหาร อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายหมดความสงสัยในข้อที่ว่า สิ่งนั้น มีความดับเป็นธรรมดา เพราะความดับแห่งอาหาร อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะอาหาร อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงว่า สิ่งนั้น มีความดับเป็นธรรมดา เพราะความดับแห่งอาหาร อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย หากว่าเธอทั้งหลาย พึงติดอยู่ เพลิดเพลินอยู่ ปรารถนาอยู่ ยึดถือว่าเป็นของเราอยู่ ซึ่งทิฏฐิอันบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้ เธอทั้งหลาย พึงรู้ทั่วถึงธรรมที่เปรียบได้กับพ่วงแพ อันเราแสดงแล้ว เพื่อประโยชน์ในการสลัดออก ไม่ใช่แสดงแล้วเพื่อให้ยึดถือไว้ อย่างนั้นใช่ไหม ข้อนี้ ไม่เป็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย หากว่าเธอทั้งหลาย ไม่ติดอยู่ ไม่เพลิดเพลินอยู่ ไม่ปรารถนาอยู่ ไม่ยึดถือว่าเป็นของเราอยู่ ซึ่งทิฏฐิอันบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้ เธอทั้งหลาย พึงรู้ทั่วถึงธรรมที่เปรียบได้กับพ่วงแพ อันเราแสดงแล้ว เพื่อประโยชน์ในการสลัดออก ไม่ใช่แสดงแล้ว เพื่อให้ยึดถือไว้ อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า